เอาละฮะสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ m o b i Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction The Amazing Digital Circus อี พี ที่ ห้า ซึ่งตอนนี้มีการปล่อยออกมาหลายวันแล้วครับ แต่ว่าเราเพิ่งว่างเนาะก็เดี๋ยวจะมาทำการ reaction ให้น้องๆหลายคนได้ดูไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ เพราะว่ามีคนตามผมมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยสำหรับ อี พี ห้า นั้นเป็นตอนที่มีชื่อว่าไม่มีชื่อนั่นเองครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าเนื้อเรื่องของเขาจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ m o b i Channel กันเอาไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย โอเค เรามาดูตอนใหม่ล่าสุดของ The Amazing Digital Circus อี พี ห้า กันครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็ใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ครับ
ยินดีต้อนรับหวานใจและดอกไม้ประดิษฐ์
มาไปลุยอะไรกันมาอีกแล้วเนี่ย
แม้
ชุ่มมาเชีย
มันควรจะจบสวยกว่านี้ แต่ฉันมั่นใจว่าคราวหน้ามันจะต้องไม่ เออเปียกขนาดนี้
โอ้โหโซก
นี่รากาธาเธอมาช่วยฉันนับไข่ก่อนมันจะฟักได้ไหม
โอ้
ไข่
ได้ได้เลย เออเดี๋ยวอะไรนะ
นับไข่ไง
ดูเหมือนขนาดรากาธาที่แสนล้านลาก็เริ่มจะหมดลงแล้วแฮะ เนอะ
ฮะ
ผมว่าปอมนี่มันเริ่มชินแล้วมันอยู่มา ห้า อี พี แล้วนะ
อืมอืม
เหมือนครั้งนี้จะไปได้สวยสินะ
โอ้ซูโบใหญ่ของเล่นน้อยร้อยชิ้น ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆคำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์จะได้รับการขอบคุณอย่างสุดซึ้ง
แต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไร
ใช่ นั่นไง ทุกคนยกเว้นซูโบมานี่บัดนาว
เออ แล้วซูโบไปไหน
ทุกคนเธอจะเปิดรับไอเดียสำหรับการผจญภัยในอนาคต และฉันอยากขอให้เธอแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาด้วยล่ะ
ฉันกำลังจะนอน
เอาล่ะ ฉันมีการผจญภัยที่เราจะไปทัวร์โรงงานช็อกโกแลตเวทมนต์ของฉันกัน
โรงงานช็อกโกแลตเหรอ
แล้วค่อยๆถูกฆ่าทีละคนเพราะฝ่าฝืนมาตรการอนามัย และอีกอันเป็นระบบไหลเวียนโลหิตมีชีวิตที่นำไปทำสงครามกับทหารของสหรัฐ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เธอจะต้องไปอยู่ในโลกหลังล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์ได้อยู่กับหมาพูดได้มีพลังจิตที่ปากหมาสุดๆ คิดว่าไงบ้าง
ดูไม่น่าจะสนใจ
เออไม่รู้สิ แบบว่ามันฟังดู เออหม่นไปไหม
หม่น
ฉันจะแต่งเรื่องดีได้ไง ถ้าไม่มีเรื่องแย่เกิดขึ้นในจุดหักมุมในความเสี่ยง
เออ
ไหนจะเรื่อง
มาแล้ว
ส่อทางเพศอีก
ซูโบ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันชื่ออะไรนะ
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่นาย
ซูโบมันคือตัวนี้
แค่ลองดูกล่องเสนอแนะอีกครั้งก็ได้นะ จากใจอันล่าสุดที่เราไปมาก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
เธอ
นะ
ไม่เกลียดมันเหรอ
มันก็สดชื่นดีที่ได้ทำอะไรที่อยู่กับความเป็นจริง
ใช่ ฉันก็ไม่ได้เกลียดอันนั้นเหมือนกันนะ
อ่าคนอื่นแล้วว่าไง
เออ
ฉันไม่เห็นจะชอบมันเลยสักนิด
คิดว่าฉันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
แบบนั้น
ต่อให้โดยส่วนมากมันจะเป็นเพราะหน้ากาก
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วฉันก็จะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ฆ่าซะ
หืม
แล้วฉันจะทำให้ทุกคนพอใจได้ไงเนี่ยไม่ชอบไม่เหมือนกันสักอย่าง
ใช่
ไม่ก็แค่เปิดการผจญภัยไว้ตลอดเวลาแล้วปล่อยให้เราทำอะไรตอนไหนก็ได้
ได้ยินใช่ไหมบับเบิลกล่องของเล่นนั่นบอกว่าอยากให้เราเปิดปัญญาประดิษฐ์สุดแสนอัจฉริยะทิ้งไว้นานๆด้วยล่ะ
ทำไมตามันทะลุออกมากัน
น่ารังเกียจ
เมื่อกี้ฉันต้องไม่ได้ยินใช่ไหม
รูดซิป
รูดซิปปิดตัว
นายรูดซิปไปเพื่อ
ปิดตัว
ฉันไม่มีปากด้วยซ้ำ
โอเคงั้นเอางี้เลยเป็นไง เราจะมาเล่นกันแบบสายฟ้าแลบ
เอาวะ
ผ่านทุกความเห็นในกล่องเสนอแนะแบบเปรี้ยงปร้างในปราดเดียวถ้าเกิดไม่พอใจจะโหวตข้ามไปเลยก็ได้
กล่องจุ่มเปล่า อ่า
ฮะตอนนี้เลยเหรอ
เหมือนเล่นหลายๆเกม
แม่นแล้ว สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาและไปกันเล
เดี๋ยวไม่ใช่ว่า
Let's
ย
เราเพิ่งกลับมาจากประจนภัย
ฉันกำลังจะนอน
go เอาเว้ยไปดูการผจญภัยของเขาว่าจะไปที่ไหน นี่มันป่าอเมซอนนี่ว่า
โอ้เดี๋ยวฉันรู้ว่านี่อะไร
เออสาบานต่อพระเจ้าเลยถ้านี่เป็นข้อเสนอนายนะ
ว่าไงทุกคนวันนี้ในรายการเป่ามันทุกอย่าง
เอาวะ ผ่านแจ็ค <laughs> แจ็คเป็นคาวบอย
ผมจะมาล่าเจ้าแรดริบบิ้นแดงที่เสี่ยงใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที แหม่คิดถึงวันวานเลย
ใช่เหรอ โป้ง <laughs> Nice shot กระจุย
โอ้พระเจ้า
ไอ้แจ็คมาตลกวะ
เนื้ออร่อยดีเก็บหนึ่งเหลืออีกสี่
พอทีฉันขอโหวตนะ
เป็นนกฟลามิงโก้
ข้ามอันนี้กัน แล้วก็ทำให้แจ็คเป็นวีแกนไปทั้งวันด้วย
ทำงั้นไม่ได้นะ
เหมือนที่นี่ เหมือนที่นี่อ้าวเรียบร้อย
หมายความว่าไงเธอทำได้เหรอ
เสียใจด้วยแจ็คประชาธิปไตยทำงานแล้ว
เขาโหวตผ่านไปแล้ว อดไอ้แจ็คอดแจ็คกำลังสนุกเลย
ประชาธิปไตยห่วย
แจ็คบอกกำลังสนุกเลย เอา
ฮะเดี๋ยวทำไมฉัน
ว่ะทำเนียบขาว
ฉันคิดว่าตำแหน่งที่มีอำนาจเหมาะกับเธอ
ให้ตายเหอะจะมีแต่ไอเดียของแจ็คหรือไงเนี่ย
ท่านประธานาธิบดีพอมนี่ <laughs>
ท่านประธานาธิบดีครับดูเหมือนว่าจะมีการค้นคว้าใหม่ๆเกิดขึ้นในสงครามระหว่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับเราอาจจะต้องรับผู้อพยพเข้ามาละท่านคิดว่า
ไอ้สองตัวนี้คือบริการเหรอ
เอ่อนายรู้ได้ไงว่าต้องทำอะไร
ยังไง เธอไม่ได้ brief เหรอ
ฉันแค่
มีบีฟด้วยเหรอ
อยู่นี่เลย
เธอทำดีแล้วพอมนี่
เออ
มาคุยกันข้างล่างเดี๋ยว
ใต้โต๊ะ
พวกเราทุกคนได้ brief ตัวละครมา
คือแม่งโคตรหลอนเลยไฟฉายอะไอ้ไม่ใช่นะ
ฉันเป็นเลขาของเธอ
ไอ้นั่นมันโคมไฟ
โคมไฟ เออแม่งโคตรหลอนอะ
หัวทารกใช่ไหม
เธอไม่ได้มันเหรอฉันนึกว่าพวกเราได้ทุกคนซะอีกแต่ถ้าเกิดว่าไม่แล้วก็ฉันว่าเธอต้องด้นสดจนได้ตุ๊กตาทองคำแล้วล่ะ
นี่มีกระดาษบีฟ
โทษทีไงนะ
เออใช่ฉันไม่ได้ให้เธอเพราะฉันอยากเห็นว่าเธอจะทำตัวยังไง
โหวตข้ามไหม
ขอบใจแจ็ค ซาบซึ้งสุดๆ
สรุปไอ้แจ็คมันไม่ยอมให้บีฟกับพอมนี่
ฉันไม่ใช่แจ็คสักหน่อย
โอ้ยพวกฉันเป็นพวกออสเตรเลียหัวรุนแรงที่จะมาเพื่อวางระเบิดที่จะปล่อยแมงมุมที่อันตรายที่สุดจากทั่วโลกไปใน
ยังยัง ยัง ยัง ไหนไหน
นี่ฉันมาผิดเวลาป่ะเนี่ย
<laughs> อะไร
เขาแสดงดีไม่เบาฮะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเป็นวีแกน
เอาเว้ย
ทำไมประธานาธิบดีถึงไม่มีทีมกู้ระเบิด
ไม่ต้อง
เออ
นะ
ห่วงประธานาธิบดีพอมนี่ฉันเชื่อว่าท่านทำได้
เอาวะ
ในนั้นมีตะขาบด้วยนะ
ก็แค่ต้องมั่นใจว่าท่านทำอะไร
จะบึ้มหรือไม่บึ้ม
โอเคแล้วนี่ฉันต้องตัดสายไหน
แดง น้ำเงินเขียว
ให้ใจนำทางสิ
นายไม่ต้องยุ่งเลยไม่ใช่ว่านายควรจะต้องโดนจับหรืออะไรเหรอ
นี่เราพวกเดียวกันนะ
ไม่ใช่เลยสักนิด
ใช่ตรงไหน
เอาน่าก็แค่เลือกสีโปรดเอง
แบบ สีแดงอะเหรอ
แดง
ถ้าเป็นฉันจะเลือกสีฟ้าสีฟ้าเป็นสีโปรดของฉันมันใกล้เคียงกับสีดำที่สุด
อีกคนนึงบอกสีเขียวไปดูนะ
ถ้างั้นสีโปรดนายไม่ใช่สีดำเหรอ
ก็ใช่
แต่มันไม่มีสีดำ
สีดำ
ไง
เฮ้ย
ฉันเป็นพวกนิวซีแลนด์หัวรุนแรงนะฉัน
ไอ้นี่
ไม่รู้
มันระเบิดพีชีพเลย
คนนิวซีแลนด์ขู่คนกันยังไงอ่ะ
มันคือระเบิดพีชีพเลยทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยบึ้มไปแล้ว แหกไปแล้วแกงโก้ ว่าไง อ้าว พูดบ่ฮู้เรื่อง เอ้ย มาเป็นแบบว่า โรงเรียนญี่ปุ่น นี่ไง
ไอ้นี่อะไรอ่ะฉันไม่ชอบเลย
แง่ล่ะอย่างน้อยในที่สุดก็ได้ของคนอื่นบ้าง
เออ
ใช่มีอะไรสนุกไปกว่าการได้กลับมานั่งเรียนกันน่ะ
ให้โอกาสหน่อยนะแจ็ค
จากกันห้าอยากเรียนเหรอ
ข้อเสนอเธอไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
เธอรู้ได้ไงไม่ได้เป็นความเห็นของฉัน
เหลือจะเชื่อใช่ไหมพร้อมนี่ที่แรกเธอวาดอนิเมะและทีนี้เธอก็เอาเรามาอยู่นี่ <laughs> เธอคงจะต้องเป็นพวกเอ่อขี้แพ้
นายเคยโยนฉันออกจากรถที่กำลังวิ่ง
เอาล่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนภาษาต่างชาติที่นิยมมากที่สุดกัน ภาษาอังกฤษ
น่าเบื่อเป็นบ้าฉันขอโหวตข้าม
หุบปากเราไม่ข้ามอันนี้
การอยู่ในอนิเมะนี่มันโคตรห่วยมันน่าอาย <laughs> แบบว่าฉันเดาว่ามันคงไม่น่าอายเท่ากับตอนที่แกงเกิลเอา figure อนิเมะไปแล้วก็
จริงเราจะข้ามอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรข้ามอันนี้กันเถอะ
โอ้มันข้ามไปหลายตอนจากกันทุกคน นั่งดูดาว
นี่เราแค่ผ่อนคลายเหรอในนี้ในที่สุดก็ได้พักแล้วเหรอ
คงงั้นมั้ง
มีหิ่งห้อยด้วย
ฉันอยากให้การผจญภัยมันอร่อยกว่านี้
ครับ
งาม
แล้วทำไมนายไม่ลองหาแซนด์วิชมากินบ้าง
เพื่อจะอร่อยขึ้น
อ่ะนี่
ขอบคุณ
นี่เธอสงสัยบ้างไหมว่าแกงเกิลมีความสุขเป็นกับเขาด้วยเหรอ
ไงนะ
ไม่รู้สิแบบหน้ากากสุขสันต์ของเธอมันแตกทุกวันหรือเธอคิดว่าการอยู่กับซูเบิลจะช่วยแก้ปัญหาได้เหมือนดีดนิ้วเหรอ
หรือเธอแค่ไม่อยากอยู่กับคนที่ใจร้ายกับเธอตลอดเวลา
เธอออกจะชอบตอนที่ฉันใจร้ายใส่
ฉันคิดว่านายไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคนอื่นเขาชอบอะไร
นั่น
ใช่
ฉันแค่
ขี้แกล้ง
เออใช่เธอพูดถูกฉันไม่แคร์
นายเคยมีเพื่อนจริงๆบ้างไหม
เอาแล้ว
ไม่เหลือแล้วล่ะ
ดึงเศร้าแต่แจ็คโกรธ
โอ้โอ้เดี๋ยว
พูดให้ใจดำ
ฉันขอโทษฉันฉันไม่ได้หมายถึง
ดูหน้ามันดี
นั้นไม่ได้ตั้งใจจะเออเออนี่คิงเกอร์เห็นหิ่งห้อยที่บินอยู่ตรงนั้นไหม
ไหน
ยังไง
เมื่อกี้มันอะไรนะ
ก็เปล่านี่ใครสนกันล่ะ รากาธาไม่เคยทำเธอฉุนบ้างเหรอ
แบบว่าเธอก็ดีกับทุกคนนะ
ไม่รู้สิฉันแค่คิดว่าเธอพยายามมากไป แบบเราติดอยู่ใน ทำไมเธอต้องแกล้งบอกว่าทุกอย่างมันโอเคด้วยเหมือน ถ้าเธอบอกใครว่ารักและขอบคุณเขาทุกวันมันก็จะเริ่มหมดความหมายนะสิ
มันเป็นคำธรรมดาคำหนึ่ง
มันเหมือนรากาธาเอาเปรียบเธออยู่นะรู้ไหม ไม่รู้สิ แถมยายโง่นั่นก็ดูแปลกด้วย
หลายอารมณ์จังเลยแจ็ค
ฉันว่าเราก็ดูแปลกกันหมด
ทานโทษนะ แบบฉันเขาเรียกลูกผู้ชายตัวจริงหูกับหางของฉันนี่แหละจุดสุดยอดของความเป็นชายแล้ว
หูและหาง
แต่นายไม่มีหาง
ใช่
พูดอะไรของเธอฉันมีหางนะมันอะไรเนี่ย
มันเป็นกระต่ายมันต้องมีหาง
ฉันไปไหนอะ
หางหาย
หางฉันหายไปนานแค่ไหนเนี่ย
ฉันไม่เคยเห็นหาง
มันเคยมีหางด้วยเหรอ
เลยนะ
มันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
พวกเขามีความสุขนะ
ดูเป็นงั้นว่าไหม
นายว่าหลังจากนี้ไม่แน่ว่าเรา
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันแย่นี่
ไหนเล่าให้ป้าป๋าบับเบิ้ลฟังหน่อยว่าแย่แค่ไหน
ฉันคิดว่าพวกแกอย่าพูดงั้นฉันคิดว่าพวกเขามีความสุขกับการผจญภัยของกล่องเสนอแนะมากกว่าการผจญภัยของฉันจะทำยังไงดี
นายควรไปตายนายควรจัดโคถ้าคุณแม่กันปฏิเสธ
ทำไมจู่ๆก็ใช้คำหยาบล่ะเฮ้ยช่างมันพักครึ่งกันดีกว่า
กลับบ้าน กลับไปที่ปราสาทเหมือนเดิม
เข้าช่วงพักครึ่ง
อย่าบอกว่าไม่เพลงใหม่อะ แต่สมาชิกก็ยังอยู่ครบทุกคนนี่ใช่ไหม บอมนี่ บับเบิล แจ็คกี้ แต่ว่าสีใสเขาทำมาสวยนะ ตั้งแต่ อี พี แรก อะไรเคน ช่วงพักเบรกก่อนที่ไปเล่นเกมกันต่อ ทุกคนหน้าตาดูไม่มีความสุขอ่ะ มีเคนคนเดียวที่แบบ happy อยู่คนเดียว
เคนนี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ใช่
เรากำลังพักครึ่งไง
อยากรู้เหมือนกัน
เพื่อ
เพื่อ
เอ่อสมอง
ได้เวลากับเข้ารายการแล้ว
ไปเอาว่ะ ซูโบเป็นบาร์เทนเดอร์
ฉันขอวิสกี้ sour ไม่เอาไข่ขาวฉันเป็นวีแกน
ไม่ต้องเป็นวีแกนอีกเหรอ
ชะมัดเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันนึกว่าเคนเขาไม่
ฉันขอให้มันแย่
เป็นเหมือนพวกอะไรนะซินซิตี้วะ
ถ้าฉันเปิดโหวตให้ซูเบิล
เป็นโรคขาวดำ
ทาก
ไม่มีใครเห็นด้วย
ทุกคนจะไม่เอาฮะ
เฮ้ยกะแล้วเชียว
รากาท่า
ฝนตกกับฝนไล่ช้างเลย
ไง
แต่งตัวเซ็กซี่ด้วย
ฉันขอคอสโมโพลิตัน
ฉันขอคอนคอฟบลิส
ฉันจะลองมั่วสูตรให้
กำลังคิดเลยว่ามันทำเป็นหรอ
ดูจะรู้จักพวกแอลกอฮอล์ดีใช่ไหม
ใช่นี่เป็นหนึ่งในข้อเสนอแนะฉันฉันเคยทำงานที่บาร์ช่วงหนึ่งฉันชอบทำเครื่องดื่ม
ฟังดูเหมาะกับเธอนะ
ฉันรู้นะว่านายแซะแต่ฉันขี้เกียจคิดตามหายเลย
แล้วพอมนี่เธอเคยทำงานมาก่อนไหมหรือเธอเด็กเกินกว่าจะทำงาน
ฉันยี่สิบห้าแล้วนะและใช่ฉันเคยทำงานบัญชีให้กับซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าหนึ่ง
ซูเปอร์มาร์เก็ตงั้นเหรอแล้วมาอยู่นี่ได้ไง
ก็บางทีฉันก็เบื่ออะไรมากๆก็เลยไปหาอะไรที่น่าตื่นเต้นทำพวกแบบเดินสำรวจตึกร้างอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์วิดีโอลงเน็ต
อ๋อยูทูบเบอร์
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นไม่มีใครดูมันหรอกก็แค่ลงเอาไว้ให้ตัวเองดู
บางทีฉันก็ทำนะแต่ว่าไม่ได้อัดไว้อันนี้คอสโม
ขอบคุณ
ซ่อนอะไรเอ่ย
นายเองก็รู้เรื่องทุกอย่างไปแล้วนี่แล้วเรื่องของนายล่ะ
แหมนึกว่าจะไม่ถามแล้วนะก็หลังจากวินิจฉัยมะเร็งปอดฉันกับนักเรียนขี้ยาจากวิชาเคมีที่ฉันเคยสอนก็เริ่ม
ว่าแล้วแล้วเธอล่ะกัน
เดี๋ยวฉันยังไม่จบเลย
ถ้าเกิดว่านายจะแต่งให้ใจอย่างน้อยก็ให้สร้างสรรค์หน่อยฉันรู้ว่านายเอาเรื่องมาจากไหน
เมื่อกี้มาจากเรื่องอะไรด้วยเหรอ
เออฉันทำงานร้านฟาสต์ฟู้ด
เธอทำมากกว่านั้นแล้วภาพวาดเธอล่ะ
ฉันเคยเรียนวิทยาลัยชุมชนสาขากราฟิกดีไซน์แต่ฉัน drop ออกมาจากนั้นฉันก็แทบไม่ได้มุ่งสายนั้นเลย
นี่ฉันว่างวาดภาพกับเธอตลอดถ้าเธออยากนะ
ยาวยาวยา
ฉันไม่รู้เลยว่าเธอวาดภาพด้วยซูโบ
ใช่ฉันเคยเป็นช่างสักมาช่วงหนึ่งน่ะ
เป็นทั้งบาร์เทนเดอร์ทั้งช่างสัก <laughs> ฉันเกือบสำลักน้ำตายแล้วซูบี้
ซูโบ
ที่นายพูดเนี่ยหมายความว่ายังไงนายจะสื่อแบบนั้นจริงๆหรือว่าแค่พูดเฉย
ๆก็มันตลกดีอ่ะ
เมาแล้ว
ลืมไปว่าเธอเกลียดเรื่องตลก
ที่ฉันเกลียดเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลก
เกลียดแก
ถ้างั้นฉันจะเล่าแล้วนะเออตายแล้วจะเริ่มตรงไหนดี <laughs> เออ
ทุกคนต่างต้องเล่า
ฉันเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีเงินเรามีที่ดินกว้างแล้วก็ม้ากับไก่และแม่ฉันก็เออก็แม่ฉันก็เอาเรื่องเลยเออฉันเคยเป็นนายหน้าอสังหาแล้วก็มาโผล่อยู่นี่
เหมือนเขาว่าเขาจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ไม่ใช่หรอจริงๆแล้วอ่ะ
ฉันเองก็ไม่คิดถึงเสียงก่นด่าหรือตำหนิหรือว่าร้ายฉัน
หรือว่าเขาแค่จำชื่อตัวเองไม่ได้เฉย
แล้วก็
หมดแก้ว
<laughs> ก็แค่สาวชาวไร่ไม่มีอะไรผิดปกติสักนิด
ทุกคนมีอดีตที่คืนคมว่ะทุกคน
และ ไม่มีเหตุผลให้ถามคิงเกอร์เพราะเขาไม่มีทางจำอะไรได้อยู่แล้ว
สบายหรือ
สบายบือ
แล้วพวกนายรู้เรื่องภรรยาเขาไหม
ภรรยาอะไรนะ โอ้
เครื่องดื่มถั่วเอ้ยข้าวโพด
สวัสดี
ฮะ
ฮะ
เขาคือนายหายวับ
นายหายวับ
อย่างที่ชื่อเขาบอกเลย
เข้าใจ
นายหายวับ
แล้ว จากการผจญภัยก่อนหน้าเหรอ
ใช่พระเจ้าพอมนี่เธอไม่รู้หรือไง
ฉันไม่สนนายละ
จะว่าไปพอมนี่ขอโทษเรื่องประธานาธิบดีวันนี้ด้วยนะทีแรกคิดว่ามันน่าจะตลกดี
ที่เอาระเบิดไปให้นะ
นี่นายขอโทษฉันจริงดิเกิดอะไรขึ้น
ช่างหัวเขาเถอะ
เออฉันให้อภัยนายแล้วมั้งนะ
ว้าวก้าวแรกของการสร้างมิตรภาพเนื้อระกะท่า
เออเฮ้ยพอมนี่ <laughs> จำตอนที่คัฟโมจับฉันกระแทกกำแพงจนตัวฉันก็สลับกันมั่วได้ไหม พอมันนึกแล้วมันก็ตลกดีเนอะว่าไหม
ไม่ ไม่ตลกเลย
โอ้ใช่ใช่ไม่โทษทีนั่นมันคงจะฝังใจเธอหน้าดู
โอ้จำตอนที่เธอเมาในแมคโดนัลล์แล้วบอกว่าให้แกงเกิลไปตายได้ไหม <laughs> อันนั้นอย่างฮาเลย
ไม่นะฉันไม่ได้พูดแบบนั้นฉันคิดว่านะไม่ไม่แน่นอนฉันไม่ฉันรู้สึกเสียเสียใจมากอยู่เลยแกงเกิลฉันคงไม่พูดอะไรแบบนั้นแน่ถ้าฉันไม่โดนซอสบ้านั่นกระเด็นเข้าตา
ตายเรกกี้ปล่อยนิสัยเสียบ้างก็ได้มันฮาจะตาย
แง่ล่ะเอาแต่จี้ปมแกงโก้ฮาตายละแจ็คส์
พวกนายจริงจังกับที่นี่กันเกินไปแล้วนะ
เอาพวกไปกินไหม
นี่อะไร ทำงั้นทำไม เอาไอ้นั่นไปไกลๆฉันได้ไหม
เฮ้ย
นี่นายกลัวข้าวโพด
ไม่ชอบข้าวโพดเหรอ
ไม่ ใครเขากลัวข้าวโพดกันน่ะ
เข้าไปใกล้
น่าเบื่อจังไปการผจญภัยต่อไปดีกว่า
นายไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
เออเปลี่ยนแล้วที มันคุยอะไรกันไม่รู้
บุรุษและสุภาพสตรีนี่คือซอฟต์บอล
เราจะเล่นกันเหรอ
ช่างเป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆว่าไหมบาโบ
มาจับมัน
เรามีทีมรวมดาวเด่นที่ต้องปะทะกับทีมรวมดาวร้าย
ไงพวก ฉันพอมนี่ชั่วร้าย
อีวิลพอมนี่
ฉันรากาธา
อีวิลรากาธา
โค้ชเผด็จการรายงานตัว
ไงทุกคนผมแจ็คชั่วร้าย
ทำไมแจ็คมันดูติ่มจังวะ
ฉันบาซูโบ
บาซูโบ
ฉันไม่ใช่คนเสนอเรื่องนั้นไปนะ
ทำไมถึงไม่มีฉันร่างชั่วร้ายล่ะ
ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับแขกสุดพิเศษเพื่อมาร้องเพลงชาติอเมริกาให้กับพวกเรา
หนักเลยไอ้มิสเตอร์หายวับมาอีกแล้ว พอร้องปุ๊บมันหายวับ หายไหม
โอ้เซ
นั่นไง กะแล้วมันต้องหายวับ วับจริงๆเลย ตะขาบ
เอาล่ะทีมฉันอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือพวกนั้นเป็นใครหรือมันเกิดขึ้นตอนไหนหรือมันเกิดขึ้นทำไมแต่ฉันรู้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนและนั่นคือบนสนามนั่นเพราะงั้นออกไปงัดให้สุดแรงเกิดเลย
ทีมบิ๊กท็อป
ไงพวกเอ่อผมหวังว่าเราจะสนุกกับเกมไม่ว่าผลลัพธ์ใครจะชนะ ฉันอยากฆ่าไอ้หมอนั่น
เออหน้ามันดูติ่มมากเลย
ว่าไงจ้าเยรากาเบะ
ลากาเบะ
จะถูกบทขยี้แล้วนะ
ก็คือเป็นร่างอีวิล
เธอต้องตายในสักวัน พวกเราตายจริงไม่ได้ในนี้มันเป็นแบบนั้น
มา
ฮะโอ้ดูลูกนี่นะ
เฮ้ย ทำไมอันนี้มันดู
โดน
เถื่อนจังวะ
นี่แหละโดนใจ
อ่ายายนั่นอย่าง
ด่าเพียบ
เดี๋ยวนั่นอะไร
เรียบร้อย เป็นชุดเมด
เธอ
แกเกิล แกเกิลแกเกิล
แจ็คนายออกไปตีลูก
ฉันไม่ได้อยากฉันฉันสภาพนี้เนี่ยนะ
ก็ดูเหมาะกับนายดีว่าแล้วนายต้องหาตัวเองเจอ
หมายความว่าไงเมื่อกี้ต้องการสื่ออะไร
ฉันแค่ล้อเล่นนะเพิ่งนึกได้นายเกลียดเรื่องตลก
ฉันไม่อยากจะใส่ไอ้นี่
ขึ้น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 
ฉันไม่เคยเห็นนายฉุนกับอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
แจ็คไปตี
ได้เวลาแล้ว
จะฆ่าเธอซะ
เอาอะชุดเมดแจ็คเอา
ดูสิเมดคนนี้มีดีแค่ไหน
หุบปากไม่ไม่ต้องห่วงผมว่าคุณก็ดูดีนะฉันไม่ได้ถามแกไปตายไหนก็ไป
เออมันจะอยู่สลับทีมกันหรือเปล่า อ้าว เรียบร้อย
อ่ะแย่จังลูกหมดแล้ว
กินบอลไปละ
เดี๋ยวเอานี่ไป
มันได้เหรอ
เฮ้ย
เอา
โทษทีซูโบพอดีมันได้ขนาดซอฟต์บอลพอดีเลยนี่ไม่ใช่เบสบอลสักหน่อยนะ
เรียบร้อย มา ซูโบอ้าว อะไรวะเนี่ย
แล้วพอที
เดี๋ยวแจ็คแล้วแล้วแล้วไอ้เกิดขึ้นที่ไหนล่ะ
ไม่อยากเชื่อว่าฉันตีโดนแม่นนั่นฉันต้องดีกว่านั้นสิ ขอโทษนะฮ่าฉันควรจะเล่นกีฬาเก่งกว่านี้
ไม่ใช่ว่าฉันเห็นด้วยกับแจ๊สหรืออะไรนะแต่มันไม่ผิดหรอกที่จะแสดงอารมณ์ด้านลบออกมามัน ปกติมากๆเลยนะ
ไม่รู้สิ ฉันไม่อยากเป็นพวกห่วยอะไรแบบนั้น
ฉันว่าเราก็ต้องทำตัวแย่บ้างบางที
อืมคงงั้น ใครจะรู้ล่ะ
แต่ละกระท่าตีดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าไปเข้ามือของอีวิลปอมนี่
เคนตรงนี้ขอลูกเพิ่ม
หลับ
โอ้
โอเค
แจ็คเราได้บอลแล้วมัวทำอะไรอยู่
ตีไหม
เจอกัน
กลายพวกเดียวกันไปละ
อุ๊ยพลาดแหละ
ตีไม่เดิน อุ๊ย
แย่จังฉันออก
เหมือนแบบมัน happy อ่ะแจ็คอ่ะ ไม่อยากเล่นอ่ะ
หรือเปล่า
แหม
น่าสนุกมากเลย หน้าโคตรสนุก
โอ้ดูสิแกงเกิลออกไปตีแล้วเธอคิดว่าจะออกมาเป็นไง
เฮ้ย
นายเลิกพยายามให้เธอทำตัวเหมือนนายได้ไหม
โอ้แง่ละฉันต้องบังคับให้เธอมีความสุขตลอดเวลา
ข้าวโพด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 
ก็ดีกว่าทำให้เธอกลายเป็นพวกไม่รู้ร้อนรู้หนาวที่ปัดทุกอย่างทิ้งไปซะหมด
ฉันคิดเองได้นะทุกคน
นี่ฉันไม่ได้บังคับอะไรเธอเลยนะ
แล้วนายก็ทำตัวเหมือนว่านายไม่เคยทำอะไรผิดเลยแล้วทุกคนก็รักนายเป็นจริงทั้งที่ความเป็นจริงนายแค่ทำให้ทุกคนก็สุดจะทน
โอเคเรามาใจเย็นลงหน่อย
ตอน นี้มันด่ากันยับเลย
เธอพูดเองนี่ว่าทำตัวแย่บ้างก็ไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ยฉันขอโทษพอมนี่ เมื่อกี้ฉันแย่มากเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ขอโทษฉันหน่อยเหรอแบบนี้ฉันเศร้า
หน้าตามันไม่สลดเลยแจ็คอะ
ฉันขอโทษแจ็ค ที่ ที่พูดถึงเรื่องก่อนหน้านี้
ข้าวโพด ข้าวโพด
แล้ว นายจะ พูดถึงมันไหม
ฉันใส่ชุดเมดอยู่เธอคิดว่าไงล่ะ
แล้วเกมเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลยแกงเกิลเพิ่งตีลูกโฮมรัน
จริง
จริงเหรอ
ใช่ที่เธอสอนฉันช่วยได้เยอะเลย
เออ
ฉันขอตาคืนได้ไหมอะไรของเธอฉันลืมแล้วด้วยซ้ำว่าเธอพูดเรื่องอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวมันทันได้หวดเลย
โฮมรันอีกลูกแล้วไง
ไอ้
เออโอเค
สวยมาก
ไหนบอกว่าโลกนี้มันห้ามพูดคำหยาบ
นี่ตาเธอแล้ว
นี่รากาธา เธออยากตีแทนฉันไหม
อีกสักที
เออ
แก้มือแก้มือ
ฉันว่าก็ได้นะ ถ้าเธอว่าไม่อยาก
คิดซะว่าเป็นโอกาสที่สองให้พวกนั้นรู้ว่าใครของจริง
เออ
ใช่
เดี๋ยวแม่งก็เข้ามือเหมือนเดิมดูทรงละ มา อ้าว
เออ
มาโซวีโซวีว่าโฮมรันอีกลูกแล้วครับผมซึ่งนับเป็นโฮมรันสามลูกติดแล้วครับทีมดาวเด่นชนะ
เออคือ
ตีเลย
ซอฟต์บอลไม่ได้เล่นแบบนั้นนะ
แต่นั่นคือซอฟต์บอลแบบฉันจบเกม hooray
ไม่ เอ้ยไม่เอ้ยเรายังไม่ทันได้ตีด้วยซ้ำ
แจ็ค
เธอทำได้รากาธาเราชนะ
เออฉัน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คงงั้น
เยี่ยมมาก ไม่ว่าจะอะไรก็เถอะ
ฮะเออโอ้ใช่เก่งมากทีม
แต่ลูกตาหายไปอันนึงนะ
อ๋อโอ้แจ๋วจะไม่ได้เป็นวีแกนแล้ว
ก็เป็นชุดเดิมละ
อ๋อไงเดี๋ยวนั่นนายจะ
เกิดขึ้นนายทำไม
ยังไง กลับมาสู่บ้าน
ฉันหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วไอเดียจากกองเสนอแนะมันไม่ดีเลยสักนิดและไอเดียของเคนก็ดีกว่าเยอะ
ก็บางอันมันก็โอเคนะ
ไปแบบหลายแมปหลายเกมมาก
ไม่ค่อยจะเสี่ยง
ฉันว่าสองอันแรกสนุกมากส่วนที่เหลือเออ เอาใช่พอมนี่ฉันพาเธอไปดูของในโถงที่ฉันพูดถึงได้นะ
เออโอเคได้สิ
เอายังไงต่อ แล้วก็ท่า มิสเตอร์หายวับ ไม่มีตัวร้ายเลยรอบนี้ เอ้า จบอย่างเงี้ยนะ อีอย่างก็ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ The Amazing Digital Circus อี พี ที่ ห้า ครับต้องบอกเลยว่าพวกทางด้านของผมนี่เนี่ยไปหลาย map มากๆงงมากๆไป map นู้นไป map นี้ไปแบบนั้นนะครับผมถ้าเพื่อนได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยแล้วกันหรือว่ามีข้อมูลอะไรเนี่ยก็เมนต์บอกผมได้เช่นเดียวกันครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ